มันต้องทำหลายครั้งเลยค่ะ
หมายถึงกระนี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ส่วนมากหมอดูแลไปด้วยกันเลยครับกับกับหลุมสิวรูขุมขนต่างๆส่วนมากประมาณห้าถึงแปดครั้ง แต่ด้วยด้วยพลังงานของเลเซอร์รุ่นใหม่พวก Pico ครับประสิทธิภาพมันดีกว่ามันจะเห็นผลเร็ว
ตาคือ
นี่มันเราเราไม่ได้ยุ่งกับดวงตานะมันจะเรียกว่าไงนะมันจะอยู่บนกระดูกหมดเลยฮะเออแต่แต่มันสว่างนิดนึงครับ โดยเฉลี่ยประมาณห้าตีตีว่าดูดูตอนว่าจะดูผลกันที่หกครั้งครับส่วนมากก็จะจางลงไประดับหนึ่งนะครับ โอเค